เอาล่ะครับ วันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆหมดเปลือกเลยนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะได้เงินจากสล็อต พัน บาทต่อวันนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นักปั่นสายปั่นสล็อตทุกคนนะฮะ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็มั่นใจได้เลยครับว่าเพื่อนดูคลิปนี้เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเล่นของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมก็บวกทุกวันแน่นอนนะครับ อันนี้ผมการันตีนะ ค่อนข้างจะแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ไม่ไม่ชัวร์ขนาดนั้นนะครับ ก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้เทคนิคนี้อยู่แล้วนะ ก็ดูจากเนี่ยคลิปแรกๆเห็นปะ ก่อนอื่นเนี่ยจะ ไปสู่เทคนิคเนี่ยผมขอแนะนำให้เพื่อนๆให้ใจเย็นๆนะครับ อย่าโลภเด็ดขาดนะฮะ เพราะเป็นเกมที่เล่นกับจิตวิทยาคนนะครับผม อย่างแรกเนี่ย ผมเล่นเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ผมจะเล่น ผมจะเลือกโปรโมชั่นก่อนนะครับ เลือกเติมเงินแล้วก็เลือกโปรโมชั่น ว่าจะเอาโปรไหนให้มันได้เยอะที่สุดนะครับผม ให้ได้เพิ่มเครดิตของเราอ่ะ เพราะว่ายิ่งเรามีเครดิตเพิ่มมากขึ้นโอกาสที่เราจะเล่นได้มากก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ สองนะครับ เลือกเกมที่สามารถซื้อ free spin ได้นะครับ อย่างเนี้ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ส่วนใหญ่จะเป็นของค่าย พี จี นะครับผมก็ที่ผมเล่นก็จะเป็นเกม Egypt Book of Mystery นะครับผม หรือว่าจะเป็นพวก Treasure of Aztec ก็ได้นะครับ อันนี้ก็กำลังดังเลยนะครับช่วงนี้ นี่ครับผมก็จะกด ไปก่อนนะครับผมอย่างนี้ สามเนี่ยผมจะ bet เห็นป่ะเพื่อนๆเห็นป่ะตอนแรกอ่ะจะเป็น free spin ขั้นต่ำสุดนะครับ อย่างในเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมอียิปต์นะครับ ราคาก็ที่สามร้อยนะครับผม ก็ลุ้นเอานะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า อย่าโลภนะครับผมก็ค่อยๆไปนะครับเพื่อนๆสี่นะครับผมพอได้ free spin มาถ้าเกิดกำไรสักห้าเท่าหกเท่าก็พอแล้วนะครับผมอันนี้ผมทุนที่ประมาณ สามร้อยนะครับผม โอเคแค่นี้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ดูกันไปนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ดูกันนะครับ อันนี้ก็คือใกล้หมดแล้วนะครับสำหรับ free spin แรกเนี่ยเพื่อนๆก็ดู ใกล้หมดแล้วนะครับสำหรับ free spin แรกหมดแล้วนะฮะ ทั้งหมดได้มาเนี่ยเพื่อนๆเท่าทุนนะครับสามร้อยสามสิบสอง เท่าทุนเลยนะฮะ แมวต่อไปเราต้องกดอีกรอบนึงนะครับเราอย่าไปยอม มันนะฮะ ผมก็จะกดแบนฟีเจอร์ free spin นะครับผมเพื่อนๆก็ดู โอเค วันนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่านะ ก็ค่อนข้างง่วงนะครับ ไปกันเลย เห็นไหมครับผมจะ bet free spin ต่ำสุดนะครับแล้วก็จะเลือกโบนัสเนี่ยโบนัสเนี่ยผมจะไม่เลือกเลยนะ ผมจะลุ้นเอานะครับตัวเลือกลึกลับเอานะเพื่อนๆเพราะว่าเราชอบลุ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่หรอกเพราะว่าจริงๆนะเห็นไหมมาละสิบห้านะครับการหมุนฟรีสิบห้าครั้งแล้วครับ โบนัสเริ่มต้นตัวคือเริ่มต้นสิบเนี่ยคือโอเคเลยถือว่าแบบ ถือว่าเด็ด ผมบอกเลยว่าถือว่าเด็ดนะฮะตัวนี้ ก็ดูกันไปนะครับอันนี้ก็ ผมก็คุมความเสี่ยงไว้หมดแล้วนะครับผมว่า ต้องเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเป็นยังไงนะฮะ นี่มาแล้วตา อย่างเกมนี้เนี่ยเวลามันสมมุติเราได้ free spin หรือว่า feature free spin นะเพื่อนๆเวลามันออกตัวคูณจะเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับผมเนี่ยดูอย่างเห็นไหม ตอนนี้ก็สิบสามแล้วเป็นสิบสี่แล้วเพื่อนๆเห็นปะ ยิ่งเราเข้าหลายๆไม้เนี่ยยิ่งเข้าเยอะนะครับผม เนี่ยเห็นปะ นี่แค่ไม้เท่าไหร่ไม้ที่สี่เองนะ ได้มาแล้วนะครับผม เห็นไหมเพื่อนๆถ้าเกิดกดฟีเจอร์ free spin เนี่ยถ้ามันไหลก็คือมันไหลเลยนะครับผม เป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับผม คือไม่ปั่นไม่อะไรเลยเข้ามาแล้วก็ฟีเจอร์ free spin เลยนะครับผม เนี่ยได้มาละเก้าร้อยกว่าบาทเห็นไหม ก็อย่างที่ผมบอกนะผมจะทวนนะครับอย่างแรกเนี่ยเลือกเอาโปรโมชั่นก่อนนะครับ ให้มันมีโอกาสที่จะได้ตังค์เยอะๆนะครับสองเนี่ยก็เลือกเกมที่สามารถซื้อ free spin ได้นะครับเพื่อนๆข้อสามเนี่ยก็คือจะ spin ขั้นต่ำสุดนะครับตามเงินทุนนะครับผม สุดท้ายเนี่ยก็คือ เอากำไรครับเก็บกำไรกลับนะครับผมก็ตามนี้เลยนะฮะ วันนี้ผมก็ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย พันสอง กว่าแล้วนะครับเป็นอย่างต่ำนะทุกคน เห็นไหม ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมีการสอนบริหารความเสี่ยงนะเพื่อนๆว่าเล่นเนี้ยควรลงทุนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ควรพอที่เท่าไหร่กี่เท่านะครับว่า cut loss กี่เท่านะครับผม เนี่ยเห็นไหมจบแล้วนะครับเราก็ได้มา พันกว่าบาทนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะครับเพียงเพื่อนๆทำตามนี้นะครับ หนึ่งนะครับกดไลค์คลิปนะครับผม สองเนี่ยนะครับผมก็คอมเมนต์คำถามที่ผม จะตอบคอมเมนต์ตอบคำถามที่ผมจะถามนะครับสามก็แชร์ลงในกลุ่มห้ากลุ่ม สี่แคปหน้าจอส่งหลักฐานมาที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับส่วนข้อห้าเนี่ยก็รับเครดิตฟรีไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้เพื่อนๆ บ๊ายบาย